แล้วที่ทนไปไหนฮะ
โอ้ย
พี่น้ำ
ไอ้พี่น้ำโอ้เห็นหน้าเลย
ไปไหน
นี่มาพี่น้อง เตรียมพร้อมครับลอยกระทงพี่น้องเด้อ กระทงงามๆพี่น้องอยากขายอยากขายพี่น้องเอ้ยนี่
เป็นกำลังไล่สวย
งามบ่พี่น้องงามบ่ผ่านบ่นี่อยากได้มาเอาครับผม
กระทงน่ะงามแต่คนน่ะบ่งาม
ว่าโอ้ยเพิ่นว่ากระทงนี่งามครับ
ขายคนเด้อ คนไม่ได้อาบ
แต่ว่าคนมางามเพิ่นว่าพี่น้อง
คนมาท่านได้อาบน้ำอยู่
โอ้อันนี้คืองามเนี่ย
อ้าวงามแต่พี่ซิว
ต้นนี้พิเศษบ่นี่
เออพิเศษตัวนั้น
อ้าโธ่
ตัวเองเอาป่ะนี่ก็กินก่อนนะ
กินเลยกินเลยไม่ต้องห่วง
หมดแล้วนี่
ต้นนี้พิเศษครับพี่น้อง งามๆเลยครับผม
เธอไปกินไกลๆนู่นไปเถอะไปกินนู่น
เคยยกอันใหญ่ขึ้นมาจากใบ
รีบกินมา
จุ่ม
จะยกไปอันไหนแหน่ใบใหญ่สนเราก็เลยงงไปจักใบแล้ว
ใบแล้ว อันนี้มันตะแคงเอียงๆมันลอยน้ำได้อยู่
อ้าว ก็งงเลยเว้ยแนวนี้ เบิ่ง มาตำมันได้นี่มันหักเลยนี่
อย่าเอียง
ได้ไหมอ่ะ
ฐานมันดุ่ง
ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ได้
ลอยได้ไหมล่ะเดี๋ยวลองเอาไปลอยดิ
ลอยได้
งามๆเลยพี่น้องเอ้ย ต้อนรับนี่ครับมือนี้ครับมาแรงเจอกันพี่น้อง กระทงงามๆเลยครับผม ดอกดาวเรืองใบเตยครับ
ส่งให้มากล้องนี่ส่งให้กล้อง
ดอกอัญชันพี่น้อง
คิดถึงเลยนะ
เอ้ยกองเอ้ยบักละกำแพงอยู่อุดร
เออมันดูอยู่แล้ว
นี่ ปีนี้
บอกว่า
ได้ลอยกระทงแล้วปีนี้
คิดถึงอยู่กล้องไม่มาช่วย
<laughs> นี่เห็นมามีคนคิดถึงพร้อมเดือนนี่เกซูนี่กำลังนั่งเฮ็ดอยู่นี่
ช่วยมาช่วยหน่อย
นี่กับพันเดือนเฮา
เขากันเขา
บ่มีเวลาว่างผมจะสิกินข้าว
เตรียมพอดีเตรียมพอดีมาเลย
นะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้องนี่ ดนๆครับ คือนึงพี่น้องปีนึงครั้งเดียว
เราเอาน้ำพรมไป ค่อยพรมไปได้เนาะ
เสร็จก่อนค่อยสลัดใส่นู่น
สลัดหน่อย เพราะว่ามัน ไม่เหี่ยว
งามอยู่เด้อพี่น้องนี่ อันละเท่าไหร่นี่ครับนี่
อันใหญ่อะ
อันน้อยเห็นไหม
อันน้อยอันละ100
อันน้อยอันละร้อยครับพี่น้องครับ นี่รุ่นนี้ครับอันละร้อยพี่น้อง กระทงละร้อยละร้อยครับ
ใบใหญ่ก็
ใบนี้เท่าไหร่ครับ นี่
เดี๋ยวจะกินแต่ท่า
200 กว่าบาท
หัวเราะครับพี่น้องเอ้ยใจหลาย จะดี200กว่าบาทได้พี่น้องนี่กระทงยักษ์ครับผมครับผมนี่
200
กระทงยักษ์
อันนั้นคือคนพิเศษสั่ง
อ๋อคนพิเศษสั่งบ่500คนแล้วพิเศษสั่ง
ไอ้นั่นพวกไอ้
ใส่ไข่ดาวพอ
เขาเรียกอะไรนะ
ว้าว โอ้ย นี่ครับผม
แขก VIP
นี่ตัวนี้อันใหญ่นี่ของแขก VIP นะพี่น้องเด้อ
ของพวกไอ้ อะไรนี่แหละ
นี่ครับผม โอ้ขมักเขม้นครับพี่น้องเอ้ย
พวกคนดังน่ะ
นี่ครับผมสสบ่
ว่าตอนนี้อบตครับกำลังดัง
เอาเดียวโทรมาทำไม
อ๋อ อบต ครับเดี๋ยวมื้อแลงพอกันนะพี่น้องเด้อ
เหรอ
นี่ครับผม
มีอะไร ไม่เอาเลย
โอ้ยเขามีคนใส่จ้างนี่ตึกนี่จ้างเขาก็บ่ใส่ เขาบ่มีคนใส่
การ26ทั้งหมด
ยังไง
ทั้งหมด16
แม่นบอกว่าก็ได้อันใหญ่ไปแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับมื้อแลงพอกันเด้อพี่น้องเด้อ งามๆครับกระทงงามๆครับเกศเซี่ยวครับเกศสูครับบริการ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สิรินทราคอนโดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม ครับผมมื้อแลงพอกันนะครับพี่น้องครับ เขาเคลียร์สถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไฟแสงสีเฮามื้อแลงแม่น้ำเจ้าพระยาโปะเฮาท่าสีแม่พี่น้อง เดี๋ยวพอกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อก็เอาสำนีไปก่อนครับ พอกันมื้อแลง สวัสดีครับผม